สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Bandar Al Khyran ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีเพื่อนๆมาด้วยค่ะอีกสามคน่นี่
ใช อันนี้น้องขวัญ
เตียมานี่เร็ว
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
เปิดตัว
ก็นี่ทางนี้ค่ะเดินมาเดิน
อ่าวัน
นี่เราก็อยู่กับน้องมิง
สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะน้อง
เขินเขิน
นุ่น สวัสดีค่ะ
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาดำน้ำค่ะ ก็อันนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือกำลังรอเรือ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันที่จุดดำน้ำเนาะที่เนี่ยซึ่ง Bandar Al Khyran ค่ะเขาก็จะมีกิจกรรมมากมายเลย ก็จะมีพวกอะไรบ้างเนาะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาชอบมาชมวิว แล้วก็มีดำน้ำ แล้วก็มี hiking ด้วยนะคะ แบบว่าเป็นทะเลแล้วก็ติดกับภูเขาทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ต้องเลือกเลยมาที่นี่นี่ก็ครบนะ
ใช่แล้วก็ที่นี่เขาก็เหมือนจะ เป็นจุด ที่นักท่องเที่ยวค่ะมาในช่วงแบบ weekend เนาะเพราะว่ามันอะใกล้แล้วก็อยู่ในมัสกัตแล้วก็เหมือนมาที่นี่ก็มาทำกิจกรรมได้หลายอย่างเลย แล้วก็มีบริการให้เช่าเรือมีพายคายักแล้วก็แบบมีจุดปิกนิกเนาะทุกคนเขาก็จะเหมือนมาใช้ ในเวลา ใช้เลย
ไม่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เหรอ
ใช้ ใช้เวลาว่างในช่วงแบบวันหยุดสุดสัปดาห์ใช่ที่นี่ก็ popular มากแล้วก็สวยมากทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะว่า Bandar Al Khyran เนี่ย ภาพที่เขาเรียกเป็นไฮไลท์เนาะเป็นยังไง
ใช่ ไปเลย แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มีสปอนเซอร์เข้าอ่าไม่ใช่สปอนเซอร์แต่ว่าเราอ่ะจะไปดำน้ำกับทัวร์ทัวร์หนึ่งนะคะ ซึ่งเพื่อนเราเนี่ยเขารู้จักเราก็เลย ฟรี <laughs> ไม่ต้องเสียตังค์แต่ว่าแต่ว่าเราก็จะรีวิวตาม
ความเป็นจริง
ตามความเป็นจริงใช่ว่าเออการบริการของเขาเนี่ยน่าประทับใจแค่ไหนเนาะ
ว่า เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอเรือแล้วเดี๋ยวไปดู
บรรยากาศตรงท่าเรืออืมใช่เราไปดูบรรยากาศตรงท่าเรือกันเลย
อืม
ไปเลย
ไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูว่าที่นี่เขามีอะไรขายบ้างนะคะท่าเรือที่เราเห็นตรงนี้เป็นกาแฟ
พาไปไหน ไป นี่ อร่อยไหมน้อง
ไง
อร่อยค่ะ
มิง
จริงๆพูดจริง
<laughs>
มันนุ่มมากทุกคน
อืมจ้ะ
กาแฟรสดีมากไม่น่าเชื่อ
เอ๊ะนุ่น
นี่
สามล้านรอบตอนนี้ เพื่อนตัดสินใจไม่ได้มิงช่วยเพื่อนหน่อย
เป็นไงเป็นไงนุ่มนะ
ด้วยดีกว่า
นุ่ม ราคา สองจุดสี่ ประมาณ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่เรากำลังจะไปกันที่เรือนะคะ ก็จะมีของก็คือจะเป็นรถเข็นของให้ และนี่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเราในวันนี้นะคะ
ชื่อเจฟ
เจฟ มิส มิสเตอร์เจฟ yeah.
ที่เนี่ยเรือเยอะมากเห็นมากแบบจอดแบบ รวย
รวย รวยเหรอพูดว่ารวยหรือเปล่าเมื่อกี้
รวย รวย ค่ะบนเรือก็จะมีซิงค์
อ่ะ
เอาไว้ล้างมือเนาะ
ใช่ตรงนี้จะเป็นที่นั่งกัปตัน
ใช่ที่นั่งกัปตัน
ก็นี่ทุกคน
และนี่ นำเสนอ
ใช่ ไม่ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่จะมีเรือ เอ้ย มีห้องน้ำ
นี่ห้องน้
ชิล
ำก็ด้านหน้าโอ้ ก็จะเป็น ที่แบบว่า
ฮาเร็ม
จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไว้ถ่ายรูปเนาะ
จิบ จิบไวน์
ไว้นั่งใช่ชิลๆสวยๆสวยมาก
สวยมากทุกคน
ชมวิว นี่เขามีเรือนี่ให้ข้างบนด้วยพี่เจี๊ยบ
นี่ แล้วก็วันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเรือ Donut Boat ซึ่งตอนแรกอะเขาพิมพ์มาในในกลุ่มเนาะว่าเขาจะมีมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้าง
นี่ เขาให้
เราก็คิดว่าเป็นโดนัทให้กิน เขาเขียนว่า Donut Boat เราก็เลยแบบโดนัทยี่ห้ออะไรดี
อื ม ไม่ ไม่ได้ใช้สมองไต่ตองว่ามันคือโดนัท
ใช่ นี่คุณคินค่ะ พร้อมแล้ว
นี่ผู้ติดต่อประสานงานสำหรับทริปนี้
โอ้โห ใช่
ขอขอบคุณ
น้องมิงก็พร้อมแล้วดูโพสดูโพส
โอ
อันนี้นั่งเฉยๆห้รือหรือรอรอให้กล้องแพนมาถ่าย ฟู้ดค่ะ ที่เขาเตรียมไว้ให้เรากินในวันนี้ ก็จะมี
ก็ได้นะเดี๋ยว
อะไรไม่รู้ ทุกคนก่อนออกเรือเขาก็จะมีอุปกรณ์ first aid ด้วยนะเผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
เพราะฉะนั้นอุ่นใจได้นะคะ
ก็ไปอ่ะ
นี่ ลำโพงงานวัดนะคะของที่ของ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราไปทัวร์เรือที่เราจะไปนะแล้วเขาก็มาบอกเราว่าจริงๆแล้วมันมีเรืออีกคันอีกลำอีกลำหนึ่งเนอะนี่โอ้โห
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมเรือค่ะว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าข้างในเนี่ยเขาบอกว่ามันมีพวกเตียงพวกห้องต่างๆเนาะก็คือเขาจะใช้เรือวันนี้ค่ะไปทั้งหมดสองลำก็คือเรือหนึ่งจะไว้ขนของ แล้วก็อีกเรือหนึ่งเนี่ยเหมือนเอาไว้เหมือน relax กลางทะเล เพราะว่าเราจะออกไปที่ทะเลประมาณห้าชั่วโมงค่ะ
ใช่ ใช่
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะว่าข้างในดีแค่
มีไลค์เรือลำนี้
นี่ทุกคนเข้ามาก่อนเลย ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะเพราะว่าข้างล่างเนี่ย
เป็นซิงค์ว้าวมี stove
นี่เป็นเตาคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรอะรถเหรอ เรือรถบ้านเนาะเออ
ใช่เหมือนรถบ้าน มี stove ให้
ใช่ แล้วก็มีนี่ตู้เย็น
เฮ้ย จริงปะ
นี่ตู้เย็นค่ะ
ว้าวมี chiller ด้วยว้าวดีมาก
นี่ ไมโครเวฟต่างๆ แล้วก็นี่เป็นที่เก็บของเนาะ
เฮ้ยดีมากดีงาม
ไมโครเวฟ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแก๊ส
ใช่ นี่นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งทานอาหารค่ะเลิศมากทุกคน
ดีมาก
คนขับนี่ทุกคนแล้วเขาก็จะเปิดประตูออกไปแบบเหมือนชมวิวก็ได้เนาะสวยมาก
ที่นั่งคนขับ นี่วิวนะคะ นี่นะคะ เป็นห้องนอน เป็นบังเกอร์นะคะ สามารถนอนได้จริงด้วย
ใช่อันนี้ก็เป็นประตู
นี่ <laughs> ประตูนี่
ใช่ เข้ามาก็จะเป็นห้องนอนแบบเตียงใหญ่เลยค่ะทุกคน
จริง โห ดีมาก
ดีมากแล้วเราก็นี่เปิดดูวิวด้านนอกเนาะหน้าต่างเห็นป่ะ
ว้า ว
เลิศมาก นี่ชมวิวจากข้างๆ
สวยงาม
มันตื่นมาบนแบบกลางทะเลอ่ะทุกคน
<laughs> ลอยอยู่กลางทะเล
เออใช่ แล้วนี่มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วย
ใช่โอ้ดีมีมีดอกไม้ด้วย
ใช่ มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วย
เออ ดีนะ
อืมครบมากทุกคนแล้วก็
เออมี prop มี prop เธอดูมี prop ด้วย
ใช่
prop ในการแต่งเนี่ย เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาจะชอบแบบว่าจัดงานบนเรือแบบไม่ต้องเป็น snorkeling ก็ได้เนาะ <laughs> รีวิวห้องน้ำคุณนุ่น
ใช้ดีหรือเปล่าห้องน้ำ
นั่งได้สบายมาก
ไหนเรามาดูโชว์โชว์
ไปไหนพาชม
ชมห้องน้ำ ว้าว ห้องน้ำคือดีมากทุกคน สุดยอด โอ้โห ว้าว นี่นะคะ พร้อมมาก ครบมากของ
Gonna park both boats together and we let the games begin. Okay? So please make yourself comfortable. Any loose items, please give them to me because we don't want shit flying off of the boat, of course. And uh, enjoy the ride.
Thank you.
คนเยอะมาก
อันนี้วันนี้เอาอะไรมากิน
นี่เป็นแซนด์วิชค่ะจาก
เอ๊
เป็นแซนด์วิชโบราณ ข้างในเป็นไก่หยองแล้วก็
ไหน
แฮมตุรกี this one นี่ค่ะ ว้าว นี่เยิ้มๆเลย
โอ้ น่ากินมาก
เราจะมาลองชิมสดๆเลยนะคะ ว้าว
อื
อร่อยไหมคะ
ม
อร่อยเหมือนเดิมทุกคนแต่ว่า
โอ้ น่ากินมาก
อร่อยมากจริงๆ
<laughs> ขอบคุณคุณมิง
นี่ค่ะเราก็ถึง Bandar Al Khyran แล้ว ตรงนี้เป็นที่จอดเรือนะคะ ก็นี่วันนี้เป็นวันศุกร์ก็คนเยอะมากทุกคน ดูสิประชากรเยอะมาก บรรยากาศดีแล้วก็น้ำใสมาก
กำลังตกลงกับ lifeguard อยู่นะคะว่าเล่นยังไงสรุป ทรงตัวอยู่ตั้งนานไม่ร่วงไง
I'll never tell, never tell. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing those secrets you're keeping. These promises strong as a spell. I'll never tell.
Yeah, I like you, that's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before, and I'm missing you so bad. Gone away a month.
ทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองค่ะ วันนี้ค่ะเราก็มี plan จะพาทุกคนค่ะ ไปไหนน้อง
คือวันนี้นะคะเพื่อนเราก็จะพาพวกเราสองคนเนี่ยไปขับรถออฟโรดนะคะ ก็คือการขับรถในพื้นที่ที่แบบว่าเป็นทางที่ไม่ใช่ถนนนะทุกคนเป็นจะมีเป็นทางที่แบบว่า
ลูกรัง
ขรุขระใช่อารมณ์แบบ adventure ใช้รถ
เขาเรียกว่าลูกรังใช่
four wheel ไปนะคะ แล้วก็จะมีความแบบว่า adventure นั่นแหละเออแบบว่าระทึกกันนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่
โดยที่ ในมัสกัดเนี่ยเขาก็จะแบบขับกันตามภูเขา แล้วก็จะมีทางที่เป็นเอ่อทะเลทรายด้วยนะ อันนั้นเขาก็จะแบบเหมือนเป็นการแบบ เพราะที่นี่เขาแบบมีเป็นประเทศทะเลทรายใช่ไหมคนอาหรับก็ชอบแบบไปขับเล่นทะเลทรายสร้างความ
ตื่นเต้นใช่หาความตื่นเต้นในชีวิต
ผาดโผนในชีวิตใช่ เออใช่ใช่
ก็คือเขาจะชอบทำกันในช่วงวันหยุดเนาะนี่วันนี้เราก็จะใช้รถคันนี้ค่ะ
อืม ใช่รถจี๊ปนะทุกคนสวยมากสีน้ำเงิน
ใช่ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจอดเหมือนเป็นจุดนัดพบเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมี เพื่อนของเพื่อนอีกกลุ่มนึงค่ะไปด้วยกันแล้วก็นี่ตรงนี้เป็นจุดนัดพบทุกคนดูสิ
ใช่ ใช่เป็นวิวนะคะ เป็นภูเขา
ใช่
ภูเขาทราย
ภูเขาทรายภูเขาหิน
เออภูเขาหิน
นี่สวยมากทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้พอ มาขับรถอ่ะแล้วเราอยู่ในคือเราจริงๆอ่ะคือเรานั่งอยู่ในรถทุกคนก็เหมือนแบบ
ดูอะว่า <laughs> ก็คือเราไม่เคยใช่
เราก็ยังไม่ค่อย get เนาะเออเรายังไม่ค่อย get ว่าเขาทำ
ไม่มันเป็นเหมือนกันว่าเวลาเธอไปทะเลทรายเขาก็จะมีการขับเล่นในทะเลทรายใช่ไหมแบบเหมือนกับแบบว่ามีความแบบโคลงเค
ใช่ อืมอืม ใช่ใช่ใช่ drift อะถ้า
งอะไรแบบเนี้ย
ถ้าเปรียบกับที่ไทยก็น่าจะเป็นการแบบขับรถ drift เล่นๆแหละมั้งเอออะไรแบบนั้นนั่นแหละซึ่งเราก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามันเนี่ยจะสนุกแค่ไหนสนุกหรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่แล้วจะระทึกแค่ไหนต้องไปรอชมกันเพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเราสองคนด้วยเนาะ
นั่นแหละ ใช่ ใช่
ไปเลย
Every show I go before, I need to hear that voice. 'Cause right now feels like it's been too long. I could never let, let you go. Go on thinking about those secrets you. And I would never bet, bet the world that I would find anyone.
ซึ่งรถที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เขาก็จะมีระบบ Off-road Plate ค่ะ ซึ่งใช้ประเมินสถานะของรถค่ะ ว่าตอนนี้มีมุมองศาเอียงไปเท่าไหร่ แล้วก็อุณหภูมิเท่าไหร่ ซึ่งการ Off-road เนี่ยจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยค่อนข้างสูงค่ะ
You're an angel, that's for sure. With some devil, hear you roar, but I like it. We on the floor, and my ear be whispering. You still
โอ้ โอ้ my god my god โอ้ Again, oh my god. กลัวหล่นเขาไม่ใช่อะไรหรอกไอ้เหี้ยโคตรแรงโคตรเลย โอ้
Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping. These promises strong as a spell. I'll never tell.
I'll never tell, never tell. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงเหมือนเป็นจุดสิ้นสุดของการทำ
ออฟโรดอืม
ออฟโรดเมื่อกี้แล้วใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็ขับมาประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ทุกคนก็บอกว่าความรู้สึกอะคือสนุกอยู่นะ
ใช่
ไม่ได้แบบว่าตอนแรกเราก็งงๆว่ามาขับรถเล่นคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ใช่ อืม
มาทำอะไรกันแน่ แต่ก็เหมือนคล้ายๆ drift รถทุกคนแล้วที่เนี่ยเหมือนเขาก็จะ drift เนาะบนหินแล้วก็ไปแบบเขาเรียกอะไรระหว่างทางอะวิวก็สวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เขาก็แบบเออทำกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วก็แบบว่ามีความตื่นเต้นตื่นเต้นมากเหมือนเล่น roller coaster เลยทุกคนเราคิดว่าแบบการ
ใช่
drift บนหินเงี้ยเราว่าถ้าเกิดไปเล่นบนทรายอะมันจะได้ความตื่นเต้นกว่านี้เราก็อยากลองไปไปเล่นบนทรายมั่งเหมือนกันเพราะว่าเห็นว่าแบบว่าที่เป็นเป็นภูเขาทรายที่ทุกคนเคยเห็นอะนะเวลาเขาเอารถไถลงไปเงี้ยมันก็น่าจะสนุกเหมือนกันอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ อืม ใช่ ก็เนี้ยค่ะเหมือนทุกคนเวลาเราเขาขับเนาะเขาก็จะแบบเวลาโค้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นผาเลยทุกคนแล้วเขาก็จะแบบ drift ไปเลยอะซึ่งแบบมันก็ได้ความตื่นเต้นว่าเราอะจะลงไปที่หน้าผาหรือเปล่าใช่มันก็ได้ความแบบ
ใช่จะหล่นลงไปไหม
เขาเรียกอะไรความ
ความตื่นเต้นเอาจริงๆมันความมันเป็นความผาดโผนอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่า
เออ ใช่
ห้ามทำเป็นแบบอย่างเนอะต้องขึ้นไว้ว่าใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่เขาพาเรามาเนาะเขาก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ที่ประสบการณ์ในการขี่รถแบบเนี้ยเยอะมากแล้วเขาก็แบบขับเป็นประจำเราก็เลยลองมาดูแล้วก็แบบว่าสนุกทุกคนเราว่าจริงๆมันสนุกแล้วก็วิวอะสวยมากเหมือนแบบพอ ถึงจุดที่เขาจะต้องแบบ off road อะก็คือเขาก็จะทำใช่ไหมแล้วเราก็จะเหมือน enjoy กับวิวด้วยกลัวด้วยตื่นเต้นด้วยซึ่งมันก็แบบหลายความรู้สึกมากๆเลยทุกคน
ใช่ใช่ ก็สำหรับเมื่อวานนะคะที่เราไปเที่ยวที่ทะเลกันนะคะก็ทำให้เห็นเลยนะคะว่าโอมานเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยหลายแบบมากๆก็คือแบบว่าสามารถไปเที่ยวทะเลหรือว่าภูเขาอะไรอย่างนี้ได้นะคะอันเนี้ยอันเนี้ยเรื่องไปแล้วนะ
ไม่เบื่อ คือจะบอกว่ามาเที่ยวโอมานนะทุกคนจริงๆอะมันดูเหมือนไม่มีอะไรนะ ตอนแรกที่เรามาเรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไร
อืม
แต่พอมันได้มาอยู่ได้แบบได้ลองมาอยู่ในช่วงแบบเหมือนช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ทำงานเนาะเราก็เลยได้มีเวลาแบบไปเที่ยว ที่อื่นๆมากขึ้น ซึ่งจะบอกว่าที่โอมานเนี่ยเขาไม่ค่อยโปรโปรโมตส่วนมากคนที่รู้ก็จะเป็นคนที่เป็นแบบ
พื้นที่ใช่
พื้นที่จริงๆใช่
ซึ่งมันเป็นกิจคือมันมันไม่ใช่กิจกรรมการท่องเที่ยวมันเป็นกิจกรรมที่เขาทำกันเป็นประจำอยู่แล้วเออใช่เป็นแบบว่า
ใช่ อืมเป็น
เออในเวลาว่างของเขาอะไรอย่าง
เป็นกิจวัตรประจำวันทุกคน
ใช่ใช่
แล้วก็เหมือนแบบเหมือนพอเรามาอยู่ที่นี่เราก็ค่อยๆแบบรู้สึกว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะนะที่จริงแล้วแล้วธรรมชาติที่เนี่ยคือสวยแล้วก็แบบดีมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นทะเลอะไรอย่างเงี้ยน้ำก็ใสมากมีแบบพวกปะการังใต้น้ำเออแล้วอย่างที่เมื่อวานที่เราไปเที่ยวเนาะที่เราเล่น
อืม
donut boat อะทุกคนแล้วเราอะขึ้นไปอยู่บนโดนัทใช่เปล่าแล้วเรามองไปในทะเลอะเราเห็นแมงกะพรุนอะเป็นดวงดวงๆเต็มไปหมดเลยทุกคนเราก็เลยรู้สึกว่า
อืมใช่
เฮ้ย แบบว่าธรรมชาติสมบูรณ์จริงๆ
กลัว
แล้วก็มันทำให้เรากลัวด้วย เราก็เลยไม่กล้าที่จะแบบล่วงลงไปข้างล่างทุกคน
เออ
เพราะว่าแบบ เออ เพราะว่ามันเป็นแมงกะพรุนเนาะ ถ้าโดนไปมันก็อาจจะคันหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่ว่า เออ พอเราเห็นเราก็รู้สึกกลัวด้วยจังหวะนึง แล้วก็รู้สึกว่าสมบูรณ์มากจริงๆทุกคนแบบว่าเออ
ใช่ใช่
สัตว์มันก็อยู่เราก็อยู่อย่างเงี้ย มันเหมือนอยู่ด้วยกันได้อะ แล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยเวลาเขาไปเที่ยวไปออกเกาะไปทำอะไรที่ไหนเนาะ
อืม
เขาก็จะมีการเก็บขยะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนที่ได้มาเที่ยวที่โอมานเนี่ยจะบอกว่าที่เนี่ยสะอาดมาก ไม่มีเศษขยะเลยดีมากเลยค่ะ
โดยแบบตามแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวนะเขาก็จะมีถังขยะถังใหญ่ๆไว้เลยไว้แบบว่าให้คนแบบมันง่ายต่อการทิ้งเนอะคนจะได้ไม่ต้องแบบมาทิ้งข้างทางเรี่ยราดอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ ก็ที่นี่เนาะ
ก็ถือว่า เออเป็นการจัดการที่ดีอืม
อนุรักษ์ อืม ควรที่จะเอาเป็นแบบอย่างค่ะ ก็คือเหมือน เหมือนเราไปเที่ยวที่ไหนเนาะ เราก็ควรที่จะมีความรับผิดชอบใน่การแบบเอาสิ่งของไปแล้วก็เอาสิ่งของกลับ
ใช ท่องเที่ยวอืม
มันก็ไม่ได้แบบเหนือบ่ากว่าแรง ถ้าทุกคนแบบช่วยกันทำจริงๆอะ
ใช่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าไปทำอะไรอีก ติดตามชมนะคะ
ทุกคนคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดอะไรนะ
กดไลค์
กด กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ